เปลี่ยนสายพานลู่วิ่งไฟฟ้านะฮะ โมเดล DK 4718 นะครับผมครับโดยทีมงาน จีวร Fitness Solution นะครับนำทีมโดยช่างดิดนะครับผมวันนี้ เปลี่ยนสายพานเป็นลาย diamond นะฮะ นี่ ของคู่ตัว 1.8 เมลนะครับ ตรงรุ่นนะครับของ DK 4718 นะครับ เครื่องลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนสายพานไม่เคย maintenance เลยเสียบสายพานเก่า ยุ่ยขนาดนี้แล้วนะฮะ หมดสภาพแล้วครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจบริการเปลี่ยนสายพานลู่วิ่งไฟฟ้านอกพื้นที่ เรื่องฟิตซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณลูกค้าครับ เรื่องเครื่องออกกำลังกายไว้ใจเราครับ จีวร Fitness Solution ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าคุณกันนิกานะครับ พัฒนาการ 40 นะครับผมขอบคุณมากครับ